ในความมืดของป่าลึก บางครั้งสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่แค่เงา มิรินจะต้องเดินทางไปในดินแดนที่ไม่มีใครกล้าเข้ามา เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่มิลินจะเผชิญในคืนนี้ จะทำให้คุณลืมหายใจ เสียงลมหวิวพัดผ่านหน้าต่างที่ปิดสนิท มิลินสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก หลังจากฝันถึงเงาดำที่ยืนจ้องเธออยู่ปลายเตียง มันไม่ได้ขยับ ไม่ได้พูดอะไร นอกจากยืนจ้องนิ่งๆ แต่จู่ๆเสียงกระซิบแผ่วเบาก็แทรกเข้ามา มิลิน เธอรีบลุกขึ้น นั่งกอดตัวเองไว้แน่น หัวใจเต้นแรงจนน่ากลัว เมื่อหันไปมองรอบห้อง ทุกอย่างยังคงอยู่ที่เดิม ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ความรู้สึกหนาวเย็นเยือกยังไม่จางหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น มิลินพยายามสลัดความรู้สึกประหลาดนั้นออกไป เธอส่งรายงานเกี่ยวกับจังหวัดมุกดาหารให้อาจารย์ และเข้าไปอ่านหนังสือเตรียมสอบปลายภาค หลังสอบเสร็จ พลอยเพื่อนร่วมคณะมิลินก็มาหาเธอพร้อมกับแผนการท่องเที่ยวสุดพิเศษ ไปเที่ยวบ้านเราที่อุตรดิตถ์กันไหม เมย์กับดาวก็ไปด้วยกันนะ บรรยากาศดีของกินอร่อย แล้วบ้านเราก็ติดป่า แถมมีเรื่องเล่าด้วยนะ มิลินตื่นเต้นรีบตกลงทันที โดยไม่คิดมาก เพราะอยากเปลี่ยนบรรยากาศ หลังจากเหนื่อยกับการสอบ แต่เมื่อเธอเล่าเรื่องฝันร้ายให้กับดาวฟัง สีหน้าของดาวก็เปลี่ยนไป บางทีนี่อาจไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดานะ คำพูดของดาวทำให้มิลินใจสั่นแปลกๆ ก่อนวันเดินทาง มิลินโทรบอกพานุและกรเรื่องแผนเที่ยวของเธอ พวกพี่ห้ามตามนะคะ ลินจะไปเที่ยวจริงๆ ไม่ได้ก่อเรื่องอะไรนะ เธอพูดกั้นหัวเราะ แต่ปลายสายกลับเงียบไปครู่ ก่อนที่พานุจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง มิลิน พี่เองก็กำลังจะไปอุตรดิตถ์เหมือนกัน พี่มีคดีสำคัญที่ต้องสืบสวนพื้นที่นั้น หัวใจมิลินกระตุกวูบ คดีอะไรคะ ฆาตกรรมที่บ้านร้างกลางป่า คำพูดของพานุทำให้เธอขนลุกใจเต้นแรงขึ้นอย่างประหลาด ราวกับอะไรบางอย่างกำลังดึงดูดเธอ ให้เข้าไปพัวพันกับเรื่องนี้ โดยไม่อาจหลีกเลี่ยง วันเดินทางมาถึง พลอยพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในเมือง ทั้งตลาดโต้รุ่ง วัดเก่าแก่ และริมแม่น้ำน่าน บรรยากาศปกติ แต่ดาวยังรู้สึกไม่สบายใจตลอดเวลา คืนแรกที่เข้ามาพักที่บ้านของพลอย มิลินฝันถึงเงาดำอีกครั้ง คราวนี้มันก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม ก่อนที่จะยื่นมือมาทางเธอ พร้อมกระซิบว่า อย่ามายุ่ง มิลินสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เธอแน่ใจแล้วว่า สิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่แค่ความฝันแน่ๆ พานุและกรได้รับรายงานเกี่ยวกับบ้านร้างที่เกิดเหตุของคดี เมื่อลงพื้นที่ตรวจสอบ พวกเขาพบชาวบ้านที่เล่าด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดว่า บ้านหลังนี้เคยมีเด็กสาวคนหนึ่งถูกฆ่าตายอย่างโหดร้าย แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นฆาตกรตั้งแต่นั้นมา ใครเข้าไปใกล้บ้านร้างก็จะได้ยินเสียงกระซิบกลางดึก พานุเริ่มไม่สบายใจ เมื่อรู้ว่าบ้านร้างนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านของพลอย และยิ่งกว่านั้น เหยื่อที่ถูกฆ่าตายก็เป็นวัยรุ่นผู้หญิงอายุไล่เลี่ยกับมิลิน คืนนั้น มิลิน เม ดาวและพลอยออกมาเดินเล่นรอบหมู่บ้านของพลอย เพราะได้ยินเสียงแปลกๆ เมื่อพวกเธอเดินมาถึงบริเวณบ้านร้างที่ชาวบ้านพูดถึง พลอยเริ่มลังเล เราไม่ควรมาที่นี่นะ แต่ก่อนที่ใครจะทันห้าม เมย์กลับชี้ไปที่หน้าต่างบ้านร้าง แล้วร้องเสียงหลง มีคนอยู่ตรงนั้น พวกเธอทุกคนหันควับไปมอง แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นเงาดำที่แวบผ่านหน้าต่างไปอย่างรวดเร็ว เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาตามลม ช่วยฉันด้วย หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน พลอยได้เล่าความจริงให้ทุกคนฟัง บ้านร้างหลังนั้นน่ะ เคยเป็นครอบครัวของเพื่อนฉัน แต่เกิดเรื่องขึ้น เพื่อนของเราหายตัวไป แล้วพ่อแม่เขาก็ย้ายออกจากหมู่บ้านไปเลย แล้วก็ไม่มีใครพูดถึงอีกเลยนะ มิลินเริ่มหันหาข้อมูล กับคดีของพานุและกรกำลังสืบสวนอยู่ ความจริงบางอย่างเริ่มกระจ่างขึ้น และมิลินเริ่มเข้าใจว่า ฝันร้ายของเธออาจจะเป็นมากกว่าความฝันธรรมดา พานุและกรมาหามิลินพร้อมเอกสารเกี่ยวกับคดี ขณะที่ทุกคนรวมตัวกันที่บ้านของพลอย พายุพัดกระหน่ำไฟดับกระทันหัน มิลินเห็นเงาดำชัดเจนขึ้น คราวนี้มันไม่ได้จ้อง แต่มันขยับเข้าใกล้พวกเธอทีละก้าว เสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้น เมหมดสติ ดาวกรีดร้อง มิลินถูกบางสิ่งดึงเข้าไปในความมืด ก่อนที่พานุจะกระโจนเข้ามาคว้าตัวเธอไว้ทัน พานุและกรเปิดเผยว่าฆาตกรที่ฆ่าผู้หญิงสาวในบ้านร้าง ยังคงลอยนวล และเงาดำที่มิลินเห็นอาจเป็นดวงวิญญาณของเหยื่อที่พยายามบอกบางสิ่งกับเธอ มิลินเริ่มเข้าใจว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษในการสัมผัสสิ่งลี้ลับ เธอตัดสินใจช่วยพานุและกรไขปริศนา ครั้งนี้อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ